Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง NTNK2 เนาะพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆทุกคนเนาะเอาเป็นว่าก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับน้องๆก็ขอบคุณครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าแบบอยากให้พี่ไปสุ่มเว็บอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับน้องเพราะว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วทุกคลิปด้วยนะครับ พี่เห็นทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้พี่มาสุ่มเว็บ Super-spin นะครับน้องก็เดี๋ยวขอสมัครสมาชิกก่อนแล้วกันเนาะ
Nope.
สมัครสมาชิก เรียบร้อย ไปไงต่อ เข้าระบบอีกรอบเหรอ ไม่ยุ่งยากจังวะ
Oh no!
เข้ามาแล้วนะครับ หน้าเว็บเขาก็จะเป็นเหมือนแบบหน้าผาหน่อยนะครับน้องๆ โอ้โห เน็ต ไม่กากจังว่า อ้าวมาครบแล้วเหรอ มีแค่นี้ หรือว่าเราต้องเข้าไปหน้าเกมวะ การันตีไอดีไปนอนเล่นชิวๆแน่นอนนะเขาว่าไปนอนเล่นชิวๆว่างั้นนะครับน้องๆ ออกแนวแบบโทนเหมือนแบบเที่ยวทะเลฮาวายนะครับ โอ้โห เข้ามาสุ่มแค่ครั้งละ 99 เครดิตเท่านั้น อ๋อ เดี๋ยวขอไปดูหน้าเกมก่อนละกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเติมเงินกันเนาะ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับน้องๆว่าแต่ละเกมเสียเครดิตเท่าไหร่ในการสุ่ม เดี๋ยวพี่ขอดู2เกมนี้นะครับน้องๆเพราะว่ามันเป็น ID เนาะ อันนี้เกี่ยวกับสุ่มเครดิตอ่ะ อันนี้เกี่ยวกับwallet อันนี้ เพชร ส่วนอันนี้อุปกรณ์ gaming นะคะ เพราะว่าพี่มีอยู่แล้ว แล้วอุปกรณ์ gaming พี่ว่ามันออกยากนะคะ เพราะว่าของรางวัลมันแบบหลายหมื่นเนาะ พวก ID ยังจะออกง่ายกว่าอีกนะคะน้องๆไปกดอันแรกคนจน 100% เพราะว่าพี่จนจริงๆนะคะน้องๆจน 100% เลยไม่ได้ว่าจนหลอกๆเนาะ มาหน้าเกมมีอะไรวะ ปักธง XM8 MP40 อันนี้อะไรวะเนี่ย ลูกซองอ่ะลูกซอง ส่วนนี้ AK นะครับน้องสุ่มครั้งละ อ๋อ สุ่มครั้งละ 99 นะครับเอ้ย นี่เป็นวงล้อไม่เกลือนี่ แต่พี่ไม่แน่ใจนะว่ากดสุ่มไปของรางวัลเขาจะมีหรือเปล่า เขาจะลดเครดิตเรา ลงหรือเปล่านะครับน้องก็เดี๋ยวพี่ขอไปเติมก่อนละกันนะครับ ขอเติมสัก200ละกันนะครับน้องๆ
Nope.
ก็พี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆ200 บาทไทยเลยเนาะ ก็ ไป อ้อเดี๋ยวเพิ่งพี่เติมเมื่อกี้ได้ใช่ปะพี่ไม่ได้สอนวิธีการเติมเงินนะสำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะครับ คลิกมาที่เติมเงินตรงนี้นะครับน้อง นี่วิธีการเติมเงินนี่คลิกไปในหน้านี้เลยเนาะเนี่ย พอคลิกเข้าไปตรงนี้ใช่ปะมันก็จะมีเนี่ยเขาบอกทุกขั้นตอนเลยละเอียดยิบเลยนะครับน้องๆก็ไปนั่งอ่านไปนั่งดูเองเนาะแต่พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเติมเป็นแล้วนะครับสำหรับ ขาสุ่มอ่ะขาประจำที่ชอบสุ่มนะครับน้องๆมันเหมือนกันทุกเว็บเนาะในการสร้างซองอั่งเปาเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปสุ่มวงล้อกันเลย ไหนเกม มี6เกมนะครับน้องๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอทำการสุ่มเพชรแจกน้องๆดีกว่านะครับสำหรับใครที่แบบว่าโดดเรียนมาดูคลิปพี่นะครับพี่ก็จะแจกเพชรเลยแล้วกันเนาะ โอ้โหเฮียมันไม่ได้เพชรทุกช่องนี่หว่า มันมีเครดิตด้วยอ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะได้เพชรหรือเปล่านะครับน้องๆ ครั้งละ25โอเค กดสุ่มเลยแล้วกันนะครับไป ขอเพชรนะครับแจกน้องๆเนาะ อุตส่าห์แบบหนีเรียนมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮีย แม่งมันหยุดอ่ะ น้องๆเกือบได้เพชรแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับน้องเพิ่งครั้งแรกเองเนาะมันก็เสียวๆอย่างนี้นะครับไป อันที่สองมา ขอเพชรนะครับ เราจะอย่าหวังสูงขอเพชรขอเพชรหยุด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 โอ้ย เครดิตอีกแล้วโอ้ คลิปจะเฟลไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับน้องๆ กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไปครั้งที่สาม เอ้า ไอ้เหี้ยเฮ้ย เมื่อกี้ไม่หมุนเกือบไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเว็บบั๊กได้ผลเมื่อกี้วงล้อจะไม่หมุนเกือบกินตังกูฟรีๆแต่กูได้เพชร1,500เฮ้ยกูไม่ได้นี่หว่าน้องๆได้เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ได้นะครับขอโทษด้วยนะครับพูดไม่เพราะ นี่นะครับน้องๆเอาไปใส่เลยนะครับคนแรกสำหรับคนแรกที่มาดูเนาะ เอาไป55308 68อะไรนี่เนี่ยดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวขออีกใบนึงขออีกใบนึงเมื่อกี้มันบั๊กเราต้องรีบกดนะครับน้องๆ มันบั๊กจริงป่าวะ มันบั๊กจริงมันบั๊กจริงไหมโอ้ยเอ้ยเสีย เกลือแล้ว โอ้โห เหลือ113พี่ขออนุญาตไปสุ่ม ID นะครับน้องพี่ไม่อยากเติมอีกเนาะเพราะว่าพี่ตั้งงบไว้แค่200นะครับสำหรับคลิปนี้กับเว็บนี้นะครับน้องๆไป เปลี่ยนเกม สองเกมนี้เกมไหนดีเนี่ย ขอ100ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า50มันเสี่ยงนะครับ100ก็คือมันได้แน่ๆ100ก็คือ199 บาทโอ้โหทีเดียวหมด ไป กดสุ่มเลย ปักธงมา เฮ้ยอย่าหวังสูงอย่าหวังสูงแต่ปักธงมาโอ้เฮ้ยเอ้า แต่ก็ได้ AK นะครับเอ้าเฮ้ย ได้เลยนะครับน้องๆ เว็บอื่นๆอาจจะแบบว่าของรางวัลหมดของรางวัลหมดนะครับแต่อันนี้คือได้ AK เลยอะออกเลยอะเฮ้ย จริงปะวะ เกียนกูปะวะเนี่ยไหนวะ เฮ้ย นี่เมลก็รหัส เฮ้ยจริงว่ะเฮ้ย จริงไม่จริงเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูนะครับว่ามันมี AK จริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปก่อนนะครับน้องๆรอสักครู่
Nope.
พี่ก็เข้ามาใน ID AK ที่ได้มาจากเว็บ Super-spin เมื่อกี้นี้แล้วนะครับน้องๆก็นี่มี AK จริงๆแล้วก็มี เกาะฟ้าเอ้ยกล้ามฟ้าเขาเรียกว่าอะไรวะกล้ามฟ้าปะ มันยังแลอยู่ปะ ล่าสุดเจมเอามาขายนะกล้ามท้องกับกล้ามฟ้าเอามาสุ่มในอะไรวะ8 ทีการันตีปะวะ เมื่อไม่นานมาเนี้ย แต่พี่ว่าก็คุ้มนะคุ้มตรงที่มี AK เวลตันนะครับน้องๆ กล้ามฟ้าก็ถือว่าเป็นของแถมไปเนาะ ยังถ้าแอคอยู่ยังจะมีใครสนใจป่ะวะเนี่ย พี่ว่า AK ทุกคนมีหมดแล้วมั้งพี่ว่ามันโหลแล้วอะหรือว่า ยังไม่มีกัน ไม่มีอะไรเลยนะ ID เนี้ยนอกจาก AK อย่างเดียวอะ เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีอะไร โอ้ยใครด่ากันวะนะ
Oh no!
ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจพี่เลยนะครับน้องๆก็เอาเป็นว่าใครชอบที่พี่ทำคลิปแบบนี้หรืออยากให้พี่ไปสุ่มเว็บอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยเนาะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับน้องๆบ๊ายบาย